นี่คือแมตช์ที่คนไทยรอคอยเมื่อสาวไทยต้องเจออิตาลีเบอร์ 1ของโลกเวอร์ชั่นจัดเต็ม ทีมไร้พ่าย 5 เกมติดที่เพิ่งตบชนะสหรัฐเยอรมันเกาหลีบราซิลและบัลแกเรีย เอโกนู อันโตรโปวา เดนซี่ ออโร เดเจนาโร อิตาลีส่งผู้เล่นตัวจริงชุดใหญ่ลุยเต็มที่ไม่มีทดลองทีม แต่ถ้าโค้ชอ๊อดจะทำในสิ่งที่ไม่มีใครคิดว่าจะเป็นไปได้ต้องใช้สูตรล้มยักษ์ใหญ่ที่วางหมากไว้ละเอียดยิ่งกว่าตารางหมากรุก อิตาลีชุดนี้เล่นเหมือนหุ่นยนต์ AI ไร้ที่ติ ไม่มีจุดรั่วไม่มีสะดุดตลอดสัปดาห์แรก เอโกนูแต้มเฉลี่ย 20 อัพต่อแมตช์ตบแรงทะลุบล็อกด้วยความแม่นระดับโลกแม้เปอร์เซ็นต์ความแม่นยำราว 45-48% แต่แรงปะทะทำให้เกมเปลี่ยนได้เสมอ อันโตรโปวาเซิร์ฟเอสระดับท็อปทีของลีกยุโรปในแมตช์เจอเยอรมันเซิร์ฟปั่นระบบรับพังทั้งแผง ออโรเซตเตอร์จอมเทคนิคขึ้นบอลหลอกกลางบีบบล็อกให้ออกจังหวะ เดนซี่และฟาดบล็อกคู่กลางที่มีค่าเฉลี่ยบล็อก 2.4 ครั้งต่อเซตจังหวะอ่านทางไวร่างสูงมากทำให้บอลเร็วหลายทีมเจาะไม่เข้า เดเจนาโรลิเบโรระดับตำนานอายุ 37 ปีแต่ยังนิ่งจนเหมือนวางบอลด้วยมือ นี่คือเวอร์ชั่นสมบูรณ์แบบที่แม้แต่บราซิลก็ยังโดนถล่มยับแพ้ 3 เซตรวดในบ้านตัวเอง เมื่อต้องแข่งกับทีมระดับโลกแบบนี้ไทยจึงต้องเน้นกลยุทธ์ที่เหนือกว่าไม่ใช่แค่การสู้ด้วยพลังอย่างเดียวแต่ต้องใช้ความเฉียบคมในเกมการวางแผนและการอ่านเกมให้แม่นยำเพื่อสร้างความได้เปรียบในทุกจังหวะการแข่งขัน ทุกอย่างเริ่มต้นจากเซิร์ฟกดจุดด่านแรกของการกดดันที่จะทำให้เกมรับของอิตาลีปั่นป่วนและเปิดโอกาสให้ไทยทำแต้มได้ง่ายขึ้น เป้าหมายสำคัญคือซิลล่าและโอโมรุยีสองหัวเสาที่บุกได้ดุดันแต่เกมรับยังมีช่องโหว่โดยเฉพาะการรับเสิร์ฟที่ไม่แน่นเท่าเดเจนาโรลิเบโรตัวหลัก สถิติยังชี้ชัดว่าทีมระดับโลกหลายทีมมักเลือกใช้ jump float เสิร์ฟใส่ซิลล่าโดยเฉพาะเพื่อให้เธอหลุดจังหวะและไม่สามารถขึ้นตีได้เต็มที่ อีกหนึ่งกลยุทธ์คือการเสิร์ฟบีบบังคับให้เอโกนูต้องรับเองเพราะทันทีที่เธอต้องวิ่งมารับบอลแรกก่อนจะวิ่งกลับไปบุกพลังในการโจมตีของเธอจะลดลงทันที ต่อด้วยเกมรับมหาอึดที่จะเป็นเสาหลักช่วยต้านแรงปะทะของอิตาลีพร้อมส่งบอลกลับอย่างแม่นยำเพื่อเปิดโอกาสโต้กลับทันที ปิยนุชและกัลยรัตน์จะรับบทสำคัญในการครองมุมกว้างที่เป็นจุดเด่นของเอโกนูและซิลล่าโดยการบีบพื้นที่ให้ตีลูกในมุมที่ยากขึ้น ในขณะเดียวกันการจัดบล็อกจากออโรต้องทำหน้าที่ประคองบล็อกและชะลอลูกบอลที่เป็นจังหวะเร็วของอิตาลีเพื่อช่วยให้เกมรับมีเวลาตั้งตัวและสร้างโอกาสสวนกลับที่มีประสิทธิภาพ เพราะอิตาลีมักเน้นเปลี่ยนจังหวะเร็วและหลากหลายถ้าหากไม่มีบล็อกที่ช่วยซ้อนรับอย่างแน่นหนาไทยจะถูกบีบให้ต้องวิ่งไล่ตามจังหวะเกมที่รวดเร็วจนเหนื่อยและเสียสมดุล และสุดท้ายคือบอลเร็วตัดจังหวะที่จะทำให้บล็อกของฝ่ายตรงข้ามตั้งตัวไม่ทันและเพิ่มโอกาสทำแต้มให้ทีมไทยอย่างมีประสิทธิภาพ ทัดดาว หัตถยา วิมลรัตน์จะต้องเป็นตัวทำลายจังหวะของอิตาลีอย่างแท้จริง โดยไทยต้องหลีกเลี่ยงการเล่นบอลโด่งเพราะเดนซี่และฟาอ่านเกมและบล็อกได้แม่นยำ แทนที่จะเน้นลูกโด่งเราต้องเน้นเล่นเซตเร็วสลับข้ามสไลด์และดึงบล็อกกลางให้ออกไปเปิดปีกเพื่อบุกช่องว่าง ทั้งนี้พรพันธ์และณัฐนิชาต้องอ่านเกมให้ไวและหมุนจังหวะเซตได้อย่างแม่นยำรักษาความเร็วของเกมไว้ไม่ให้ชะงัก นี่ไม่ใช่แค่แมตช์ธรรมดา แต่มันคือการประลองระหว่างตัวท็อปของโลกกับหัวใจนักสู้สายเลือดไทย บุ๋มบิ๋ม ชัชชุอร เจอซิลล่ากับโอโมรุยีบอกเลยงานหนักแน่ เพราะสองคนนี้ยิงแรงยิงหนักแถมสปีดก็ไวแต่บุ๋มบิ๋มก็ไม่ง่ายนะรับเก่งแถมสปีดบอลก็ว่องไว ความเร็วของบุ๋มบิ๋มจะทำให้เอโกนูที่สูงใหญ่ตั้งบล็อกไม่ทัน ซิลล่าแม้เป็นตัวเก๋าแต่ช่วงหลังรับเสิร์ฟพลาดบ่อยโดยเฉพาะแมตช์เจอบราซิล ไทยอาจล็อกเป้าเสิร์ฟใส่เพื่อบีบจังหวะบุกสองเซตเตอร์ต่างยุคแต่เต็มไปด้วยชั้นเชิง พรพันธ์คือเซตเตอร์ที่ใช้หัวใจอ่านเกมส่วนออโร่คือสมองเยือกเย็นที่ควบคุมจังหวะ เมื่อทั้งสองมาเจอกันเกมนี้ไม่มีคำว่าธรรมดา พรพันธ์ขึ้นบอลไวเล่นลูกหลอกเก่ง เซตกลางหลอกให้ปีกตก ออโร่เป็นเซตเตอร์สายบุกจ่ายบอลเร็วไม่ค่อยทิ้งจังหวะให้คิดนานทำให้เกมของอิตาลีเดินเร็วมากฝั่งไทยเลยต้องอ่านเกมให้ไวและขยับบล็อกให้ทันไม่งั้นจะโดนเจาะทันที ตำแหน่งหัวเสาไม่ใช่แค่คนตีแรงที่สุด แต่คือคนที่ต้องแบกทั้งเกมรุกเกมรับและความกดดันไว้บนบ่า และในเกมนี้การดวลกันของหัวเสาคือจุดวัดความแกร่งของทั้งสองทีม เพียวอัจฉราพรคือซูเปอร์ซับที่พร้อมเปลี่ยนเกมได้ใน 3 ลูกความมั่นใจบวกกับสปีดบอลไวทำให้เธอกลายเป็นตัวทีเด็ดที่โค้ชอ๊อดใช้ในจังหวะคับขัน ส่วนจิโอวานินีแม้จะเป็นดาวรุ่งที่มีพลังบุกแต่ยังขาดความนิ่งเวลาโดนกดเซิร์ฟแรงๆ ถ้าไทยเจาะเซิร์ฟใส่ เธอได้จุดนี้อาจกลายเป็นฟรีบอลให้ไทยพลิกทำแต้มสำคัญ จุดวัดใจบล็อกกลาง อิตาลีมีเดนซี่และฟาสองกำแพงเหล็กระดับโลกที่ขึ้นชื่อว่าเป็นกำแพงเบอร์หนึ่งของโลก โดยเฉพาะฟาที่บล็อกข้ามฝั่งได้เร็วที่สุดในยุโรปไวทั้ง side to side และอ่านเกมได้ขาดชนิดที่ผิดพลาดยาก แต่ไทยเองก็มีจุดแข็งเฉพาะตัวบอลเร็ว สไลด์ ดีบอลและเซตหลอกที่หากใช้จังหวะได้แม่นยำจะสามารถดึงบล็อกกลางของอิตาลีให้ลอยออกจากตำแหน่ง หากเซตเตอร์ไทยสามารถหลอกได้เร็วพอโดยเฉพาะการดึงเกมให้เดนซี่ขยับพลาดนั่นจะเปิดพื้นที่กลางให้บุกทะลุและสร้างช่องให้บุ๋มบิ๋มวิ่งเข้าทำดีบอลทางเส้นครอสได้แบบไร้บล็อก แม้ชัยชนะอาจยังไม่ใช่เป้าหมายเดียว แต่ถ้าไทยยื้อได้ถึง 5 เซตเหมือนที่เคยทำไว้ในปี 2023 โลกทั้งใบก็ต้องหันกลับมามองเราอีกครั้ง ปีที่แล้วไทยเปิดเซตแรกด้วยชัยชนะสุดระทึก 26-24 แต้ม ก่อนจะเซฟถึง 6 แมตช์พอยต์ในเซตที่ 4 และพาเกมเข้าสู่เซตตัดสินอย่างเหลือเชื่อ แม้จะแพ้ในท้ายที่สุดแต่สิ่งที่โลกจดจำคือไทยคือทีมจากเอเชียที่เข้าใกล้อิตาลีที่สุดในเวลานั้น และวันนี้แม้จะได้เพียงแค่1เซตแต่มันอาจมากพอที่จะเปลี่ยนหน้าประวัติศาสตร์อีกครั้ง เพราะนี่ไม่ใช่แค่เรื่องของแต้ม แต่มันคือพลังใจที่จะพาไทยเดินหน้าสู่โอลิมปิกอย่างสง่างาม ถ้าไทยจะโค่นอิตาลี เราต้องเล่นให้เร็วกว่าคิดไวกว่า และแม่นยำทุกลูกนี่ไม่ใช่แค่เกมหนึ่งแมตช์แต่มันคือภารกิจที่ใหญ่ที่สุดในรอบหลายปี ภารกิจที่อาจไม่มีใครคาดหวัง แต่เราจะไม่หยุดหวังและบางที นี่อาจเป็นจุดเริ่มต้นของเส้นทางใหม่ที่จะพาไทยขึ้นไปยืนเคียงข้างทีมระดับโลกอย่างแท้จริง